กษตรกรสูบน้ำในไร่นาอย่างนะครับ เสียงเครื่องสูบน้ำ
ความคืบหน้าจากกรณีที่มีกลุ่มเกษตรกรมาร้องขอให้นายฤทธิคุณเหมือนรักษาผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐีช่วยเหลือด้านการขอเพิ่มการระบายน้ำจากคลอง C1 เข้าอย่างคลอง C67 เพื่อส่งน้ำเข้าแปลงนาของชาวนาในเขตตำบลท่าหลวงตำบลดงกลางและอีกหลายพื้นที่โดยโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาดงเศรษฐีก็ได้มอบหมายให้นายกฤษณะบุตรบูรณ์ช่างบูรณ์หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาดงเศรษฐีสำนักชลประทานที่3ไปดำเนินการยกระดับประตูน้ำที่เคยเปิดน้ำในระดับ30เซนติเมตรก็เพิ่มการส่งน้ำด้วยระดับประตู50เซนติเมตรทำให้น้ำไหลเข้าคลอง 467 และไหลเข้าไปตามคลองซอยต่างๆล่าสุดนายกฤษณะช่างบูรณ์หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐีได้ลงพื้นที่ติดตามดูความคืบหน้าก็พบว่าเกษตรกรเมื่อเห็นน้ำก็ต่างเร่งนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งและทำการสูบน้ำเข้าไปยังไร่นาของตนเองจึงทำให้ต้นข้าวเมื่อได้น้ำต่างสดชื่นเขียวขจีทำให้ตอนนี้หันไปทางไหนก็จะเห็นท้องทุ่งนาที่มีการส่งน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐีก็ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำดังสนั่นไปทั่วทุ่งซึ่งชาวนาต่างออกมาแสดงความขอบคุณที่ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐีช่วยจัดสรรน้ำมาให้ถึงแม้จะรู้ว่าการทำนาในช่วงนี้มีความเสี่ยงหากไม่มีฝนหรือว่ามีพายุฝนเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคม 2563 ต้นข้าวในท้องนาก็อาจจะประสบปัญหาวิกฤตแต่ชาวนาก็บอกว่าต้องยอมเสี่ยงดวงเพราะว่าถ้าหากไม่ทำนาก็ไม่รู้จะไปหากินด้วยวิธีใด
นาที่เห็นนี้นะครับ อยู่บริเวณหมู่ 5 ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับก็อยู่ใกล้ๆบึงสีไฟ พี่ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่อพุทธ
พี่พุทธนะฮะนากี่ไร่ครับเนี่ย
ก็ตรงนี้แค่10 ไร่
10 ไร่ เป็นไงฮะช่วงนี้ได้น้ำมา
ก็ขอยังชั่วหน่อย <laughs> มันไม่มีอะไรจะช่วยได้น้ำ นี่แหละ
สูบน้ำเข้านามากี่วันแล้วครับ
เพิ่งสูบเมื่อเช้านี้นะ
เพิ่งสูบเมื่อเช้าเนี่ยแหละครับพอเขาเปิดให้
ครับ
คิดว่าข้าวจะรอดไหม
ก็คงรอดอ่ะเพราะว่าได้น้ำจาก ชลประทานแล้วอ่ะ
ที่ที่มัน ลุ่มต่ำอยู่ใกล้ใกล้ท้ายบึงสีไฟใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เวลาถ้าฝนตกหนักๆมามันก็จะมาท่วมที่นี่ก่อน
ที่นี่ นะครับ
เรา
วันนี้ขอบคุณชลประทานดงเศรษฐี เพราะวันนี้ได้น้ำมาแล้ว
ได้น้ำแล้วดีใจไหมครับ
ดีใจมากครับ
นี่นะครับน้ำ จากคลอง 467 นะครับชาวบ้านก็ผันน้ำ ผ่านคลองซอยคลองไส้ไก่เข้ามาในแปลงนา นะครับ แถวนี้อยู่หมู่ 5 ตำบลเมืองเก่านะครับ